ดวงนะครับรายเล็กมากเลยนะ รายที่ไปนี่ต้องมีทุนมีสายป่านมีเทคโนโลยี ท่านดู ซี พี มิตรผลตรงนี้เข้าไปได้ยังไงเพราะสายป่านมากแล้วก็มีหน่วยที่สอนองค์ความรู้ได้นะ ยุคแรกๆที่ไปปลูกข้าวโพดเชื่อไหมครับไปปลูกข้าวโพดรุ่นแรกๆเอาเมล็ดพันธุ์ไปให้ทางเราเรามัน เอาไปต้มกินบ้างอะไรบ้างไม่รู้เรื่องนะวิธีปลูกเขาก็ไม่เป็นนะไปปลูกใกล้หนองน้ำ ทำไมพวกนี้มันก็ไม่ออกผลออกอะไรนะครับแต่ ของ ซี พี นี่เขาเขามีฝ่ายวิชาการพวกอย่างนี้ไป ของมิตรผลนี่เขาต้องมีฝ่ายอย่างนี้ไปนะครับมันถึงจะจะทำได้ต้องมีคนไปฝังตัวอยู่ แล้วทำธุรกิจในลาวนะครับครั้งที่หนึ่งที่สองที่สามไม่โกงนะครับส่วนมากจะ ครั้งที่เจ็ดที่แปดเท่าที่ผมอยู่ <laughs> จะอยู่กันจนเชื่อใจนะครับจอเชื่อใจแล้วโกงทีเดียวนะ
แล้วก็แล้วก็ล็อตใหญ่ทีเดียว
ครับเราใหญ่แต่ว่าอย่างนี้ครับผมวิเคราะห์แล้วเขาไม่ได้อยากโกงนะครับแต่ว่า แต่ว่ามันไม่มีเงินให้อ่ะ <laughs> เขาไม่ได้อยากโกงนะครับคนลาวไม่โกงครับคนลาวไม่โกงแต่ว่าเขาบริหารจัดการเงินไม่เป็นเวลาคุณเอาเงินโอนไปให้เขานะครับไหนลูกไปโรงเรียนก็ใช้เงินกองนี้ <laughs> ไหน ตีไก่ก็ใช้อันนี้ปลากัดก็ใช้อันนี้ซื้อหวยเบอร์ก็อันนี้หมดนะนะ เพราะฉะนั้นเวลาทำธุรกิจเราคุณต้องมีคนของคุณนะครับเข้าไปอยู่นะต้องเข้าไปอยู่ด้วยเข้าไปบริหารจัดการ ผมไปใหม่ๆเป็นทูตพาณิชย์นะครับ มีอยู่วันหนึ่งโลคอลผมนะครับเขาก็โทรมาบอกว่าเขาไม่มาทำงานผมว่าเอ๊ะทำไม เขาบอกว่าพอดีรถเสียรถมอเตอร์ไซค์นะฮะเขาก็เลยนั่งเฝ้า ไอ้คนซ่อมรถซ่อมอ่ะโอ้โหผมตกใจนะครับ ก็รถมันเสียก็ให้ช่างก็ซ่อมแล้วตัวเองก็มาทำงานได้นะ <laughs> แต่คนลาวนี่เขาบอกไม่ใช่ความผิดเขาคือรถมันเสียเขาก็เลยต้องนั่งเฝ้ารถไง เห็นไหมครับมันความคิดคนละ <laughs> คนละอย่างเพราะนั้นคนไทยบางคนนะครับที่อยู่แถวชายแดนนะ นึกว่า รู้เรื่องราวจริงๆการรู้เรื่องเพื่อนบ้านนะครับเราต้องรู้แบบในมุมของเขานะครับต้องรู้ในมุมของเขา ผมก็พูดเล่นๆหลายครั้งว่าเวลาเราไปประเทศไหนนะเราก็ต้องเปลี่ยนซิมตามประเทศนั้นนะนะมันจะต้นทุนถูกหน่อยนะถ้าเราใช้คิดด้วยบริบทของเราคือคนไทยที่พอไปเห็นเขายากจน ก็จะบอกว่าเอ๊ะค้าขายยาก แต่บางที่นั้นก็บอกว่าเอ๊ะยากจนนี่คือโอกาสนะใช้เงินทำงานแทนคนได้ผมนี่ใช้คนลาวนี่นะครับโทษนะใช้ง่ายเหมือนสั่งทหารเนี่ยแต่ว่าต้องละเอียดนะครับท่านต้องสั่งเลยขวาหันซ้ายหันยังไง